อีสานแซ่บนัวยกประเพณีวิถีวัฒนธรรมเด่นมาประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้แก่นักท่องเที่ยว ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่ผ่านมา กิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้แก่พุทธศาสนิกชน เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งปฏิบัติสืบเนื่องจากปีที่แล้ว มีกระแสตอบรับที่ดีจากสาธุชนชาวกรุงเทพมหานคร อีสานจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดป่าโนนกุดหล่มจังหวัดศรีสะเกษและวัดป่าบ้านผือจังหวัดสุรินทร์มารับบิณฑบาตข้าวเหนียวณบริเวณลานกิจกรรมหมู่บ้านภาคอีสาน โดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารเข้าร่วมในพิธี จากนั้นร่วมกันสวดมนต์ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ฟังธรรมเทศนา และรับพรเป็นสิริมงคล ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคอีสาน จัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้น
ทั้งหลายก็ปลื้มปีติ
ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยณสวนลุมพินี
นะครับ หากท่าน สนใจกิจกรรมลักษณะนี้
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการประชาสัมพันธ์เทศกาลงานประเพณีในพื้นที่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 4-12 กุมภาพันธ์นี้ พบกับงานนมัสการพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเฉพาะชาวอีสานและชาวสปป.ลาว ประกอบด้วยพิธีกรรมงานมหรสพสมโภชถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน การรำบูชาพระธาตุพนมจากคณะนางรำกว่า 600 คน การแห่กองบุญพระป่า เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุ ถวายข้าวพืชภาค การละเล่นพื้นบ้านของ 8 ชนเผ่า 2 เชื้อชาติ ไทยเชื้อสายจีนและไทยเชื้อสายเวียดนาม มีการออกร้านสินค้าพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่นอีสาน สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดปีวอก และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เชื่อว่าหากใครได้มากราบพระธาตุพนมครบ 7 ครั้ง จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่ง อีกหนึ่งงานประเพณียิ่งใหญ่ของชาวยโสธร ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลก ของชาวชุมชนบ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย ที่สืบทอดรักษากันมาอย่างยาวนาน ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าการร้อยข้าวตอกเป็นสายยาวสูงนับ 10 เมตร ประดับตำแหน่งอย่างงดงามหลากหลายรูปแบบ เป็นการสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ภายในงานประดับตกแต่งมาลัยข้าวตอกตามบ้านเรือน ซุ้มมาลัยข้าวตอกขนาดใหญ่ ขบวนรถแห่ การประกวดพวงมาลัยข้าวตอกงดงามตระการตา การแสดงแสงสีเสียงประวัติความเป็นมาของประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจากพระไตรปิฎก กำหนดจัดงานวันที่ 9-10 กุมภาพันธ์สามารถเดินทางท่องเที่ยวในตัวเมืองยโสธร
พุทธศาสนิกชนนะครับ กับพี่น้อง ที่มีความศรัทธา
เพื่อเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก มีบริการรถรางชมเมืองในช่วงเช้า ชมดอกบัวแดงกลางทุ่งนาบนพื้นที่ 90 ไร่ที่ตำบลคูเมือง แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแห่งใหม่ของยโสธรได้อีกด้วย สำหรับจังหวัดนครราชสีมาชวนเที่ยวงานหลากหลายกิจกรรมในฤดูหนาว หนาวนี้เที่ยวโคราช วันที่ 11-19 กุมภาพันธ์ ชมเบญจมาศบานในม่านหมอก จัดบรรยากาศแปลงดอกไม้สลับสีตระการตา ให้นักท่องเที่ยวเก็บภาพความประทับใจ และตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์มีกิจกรรมร่วมเก็บเกี่ยวองุ่นไวน์ที่ออกผลให้ชวนชิม มีกิจกรรมการแข่งขัน การแสดงดนตรีและนั่งรถรางเก็บองุ่น วันที่ 4 กุมภาพันธ์กับงานเขาใหญ่ Jazz and Wine Festival ณ ไร่องุ่นกรามอนเต้ อำเภอปากช่อง ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ท่ามกลางไร่องุ่นบรรยากาศเย็นสบาย นำทีมนักดนตรีโดยโก้มิสเตอร์แซกแมน มีผลิตภัณฑ์จากไร่องุ่น อาหารเลิศรสบริการภายในงาน เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานอกจากนี้ยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชน เลือกซื้อสินค้าทางการเกษตร ผักปลอดสารพิษต่างๆ อีกหลากหลาย ท่องเที่ยวอีสานเข้าชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เที่ยวอีสาน .com
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจังหวัดยโส